ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Bu นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะ เชื่อมต่อ โอ ที จี นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะ โอเคอย่างที่กับที่ตัวเองชอบกันนะครับคือผมชอบเอาชีวิตรอด แล้วก็ สร้างสรรค์นั่นเอง อืม โอเค นี่ครับเมาส์เมาส์นี่เมาส์เมาส์ของจริงเลยไม่ได้ตัดต่อนั่นเอง เออ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าเกมกันเลยดีกว่า อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้นะครับคือผมกดผิดนะ ก็ต้องขอโทษด้วย พอดีผมติดนะครับอืม โอ้ย ไปไว้ นะก็ โอ ที เอ นั้น โอ ที จี โอเค โอ ที จี นะมันก็ดีนะ โอเค จะ เรามาตัดไม้เดี๋ยว เอ่อ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอกดเอาแบบไม่มีชีวิตรอด ผมติดนะ <laughs> ติดกันไป แล้วก็ว่างเปล่าด้วย แต่ไม่ต้องห่วงกับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งนะ โอเค มามาละ อุ้ย ทุกคนเห็นไหมผมเห็น creeper เออ ดีวางไว้นี่ก่อน เนี่ยขยับด้วย โอเค เราวันนี้เราก็จะมา ตัดไม้ตัดไม้ ฉันชอบตัดไม้ ไม่ได้ตัดต่อคลิปใครมานะอันนี้ทำเองโดยเฉพาะ เพราะว่า โทษทีนะที่ผมอ่ะไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองโอ้ ตอนนี้ ผม จะทำคลิป เหมือนตอนมืดๆแล้วหน่อย โอ้ อ่า เอ่อ นี่ เอาให้ไม้หมดไปเลย โอเคนะ อ่า โอเค ต้องขอโทษนะ เพราะผมไม่ค่อยจะลงคลิป สักเท่าไหร่ เพราะวันนี้มันน่าเบื่อมาก ผมเลยไม่ค่อยจะทำ เอาล่ะดูเหมือน ดูซิว่ามันจะมีตัวอะไรมาไหม มาดักรอผมไหม อ่ะ วันนี้ผม อืม โอ้ แหลกแหลกแหลกเพราะผมเล่นโทรศัพท์นะ ผมไม่ได้เล่นในคอมนะ ผมเล่นโทรศัพท์ อืม โทรศัพท์ผมมันแหลกๆนะ โอเค ตัดตัด ตัดอ้อย เอาเป็นแรกขอกกับ เอ บี ซี ได้ บ้านหมู่บ้าน เอ บี ซี โอเค อ้อย อ้อยดับปู เดี๋ยวก่อนอื่นทำให้มันเป็นนี้กัน โอเคปลูกขึ้นหนึ่งอันนี่แหละ เฮ้ ใช้แค่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะ ใช้แค่คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นั่นเอง โอเค ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะ อ๋อ อืม โรงเรียนก็กว่าจะเปิดนะอีกนานเลยนะครับ เราไปขุดหินกันเลยดีกว่า เออ หินอยู่ไกลมากนะ เออ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ไกลดี อืม ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากๆนะ พอดีก็ขี้เกียจทำนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนกดไลค์สักเท่าไหร่ ผมเลยไม่ค่อยจะทำ นะ เสียงไก่ อืม เตาเผา เตาเผา ไปสิครับ สวยสวยสวย โอเค อุ้ยเจ้าไก่น้อย เจ้า เอ่อ เจ้าไก่น้อย เจ้าไก่น้อยมาหาฉัน อุ้ยวัว วัวนี่ฉันชอบเลยฉันชอบกินนี้ เนื้อวัวนี่ได้ได้ข่าวว่ามันนั้นอร่อยนั่นเอง เอ่อ โอเค ถ้าคลิปมันยาวไปก็นั่นแหละผมก็ต้องปิดอุ้ย นี่ โอเค คลิปมันยาวไปผมเลยต้องปิดนะ มัน ยังไงดี พูดไม่ได้ออก <laughs> คลิปยาวไปก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมต้องนั่น เออช่างเถอะนะช่างเถอะช่างเถอะ มาเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ โอเค เดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อน แป๊บหนึ่ง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ผมไม้ไม่พอ นั่นเอง นั่นแหละ ใครจะหาว่าผมสร้างบ้านกากก็พูดไปเลย ผมไม่ได้ว่า เพราะผมก็สร้างบ้านกากอยู่แล้วแหละ เอาล่ะ อ่าเราจะคราบจอบมา อืม ก็ผิด คือไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้เข้า โอ้ชอบกดเมาส์นั้น เอาอะไรดี เอา มีก็ได้ โอเค แล้วก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยววันหลังจะมาทำต่อนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำต่อ ทำต่อก็ คอมเมนต์มา